สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะให้มาชมสิ่งหนึ่งค่ะ เมื่อบอกสามีว่าให้ไปซื้อ กรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้มาให้ และสิ่งที่ได้ค่ะ นี่คือกรรไกรนะคะ ตรงกับที่ต้องการ และนี่คืออะไร ถุงใหญ่มากเลย ว้าว Oh my god Oh my god บอกสามีว่าอยากมีกล้องวิดีโอไว้ถ่ายเวลาไปเที่ยวที่ไหนๆหรือที่แปลกๆหรือหาประสบการณ์ต่างๆ ตอนนี้กำลังเรียนรู้จากการดู YouTube จากยูทูบเบอร์ที่เป็นมือโปรหลายๆคนอยู่ กำลังเรียนรู้ แต่บอกสามีว่ายังไม่ได้อยากได้ตอนนี้ อยากให้มันรู้มากกว่านี้ให้เป็นมากกว่านี้ก่อน ปรากฏว่าพอสามีไปซื้อกรรไกรกลับมายื่นถุงให้ เราก็หยิบแต่กรรไกรก็ยื่นถุงคืนกลับให้สามี ปรากฏว่าสามีบอกว่าก็ของคุณนั่นละ พอเปิดดูเท่านั้นแหละ โอ้ ครบ <laughs> ปัญหาก็คือตอนนี้ยังทำไม่เป็นเลย เพราะว่าเป็นมือใหม่หัดขับจริงๆ เอามีแล้วก็ต้องเรียนรู้กันไป ขนาดกล้องอันใหญ่ที่มีอยู่2อัน3อันที่บ้านก็ยังใช้ไม่เป็นเลย เป็นอย่างเดียวคือกดอย่างเดียวปรับอย่างต่างๆไม่เป็นเลยแล้วนี่ เอาค่อยๆเรียนค่อยๆเรียนรู้กันไป ขอบคุณนะคะคุณสามีขอบคุณมากๆค่ะ <laughs>